คนอดทนถ้อยคำของคนสูงกว่าเพราะความกลัวอดทนคำของคนเสมอกันได้เพราะแข่งดีแต่ถ้าผู้ใดในโลกนี้ทนต่อคำของคนเลวกว่าได้สัตตบุรุษกล่าวว่าความอดทนนั้นสูงสุด ต่อเลยนะครับ มีปัญหาว่าขันติในมงคลข้อที่27ตามพระพุทธประสงค์หมายถึงขันติประเภทไหนนะบอกไปแล้วเนาะ EP ที่แล้วว่าขันติมี2ประเภทก็คือขันติกับอธิวาสนขันตินะครับคำตอบปรากฏอยู่ในคัมภีร์มังคละทีปนีหรือมงคลทีปนีภาค2ตอนอธิบายมงคลข้อขันติในที่นั้นท่านอ้างหลักฐานจากคัมภีร์อรรถกถาปรมัตถโชติถาขุททกปาฐะโอ้อ่านยากนิดนึงนะครับคัมภีร์อรรถกถาเนี่ยเป็นคัมภีร์อธิบายพระพุทธพจน์นะครับก็แต่งโดยพระมหาเถระรุ่นเก่าก่อนสมัย เมื่อ ช่วงต้นๆของพุทธกาลนะครับหมายความว่าพระพุทธปรินิพพานเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีบรรดาพระ เขาเรียกพระอริยเจ้านะพระอรหันต์พระอนาคามีพระสกิทาคาพระโสดาบันเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็แต่งคัมภีร์อรรถกถานะครับก็คือพระพุทธเจ้าท่านพูดไว้ยังไงนะพระอาจารย์เหล่านี้เนี่ยท่านก็จะมาขยายความอีกทีหนึ่งให้เข้าใจโดยพิสดารพิสดารแปลว่าละเอียดนะไม่ใช่แปลว่าทำอะไรแปลกๆนะ อย่างเช่นแบบว่า อธิบายโดยพิสดารเนี่ยหมายถึงว่าอธิบายโดยละเอียดไม่ได้หมายความว่าตีลังกาอ่านนะครับเนาะเพราะนั้นอรรถกถาเนี่ยถามว่าเชื่อถือได้ไหมเชื่อถือได้เพราะว่าเป็นคำจากพระพุทธสาวกซึ่งพระพุทธสาวกพวกนั้นเนี่ยเป็นอริยชนนะไม่ได้แต่งมั่วนะครับแล้วก็ไม่มีใครนะที่จะมาเรียกว่ายังไงอ่ะไม่มีความเลวอยู่ในนั้นนะมีแต่ความดีงามนะครับหลายคนจะโจมตีว่าอรรถกถาเชื่อไม่ได้เพราะไม่ใช่คำพุทธเจ้าก็ต้องย้อนถามกลับไปว่าถ้าพุทธเจ้าบอกว่าไม่ต้องฟังคำอื่นไม่ต้องฟังคำพระสงฆ์นะฟังแต่คำพระองค์เพียงคนเดียวจะมีพระสงฆ์ไว้ทำไมนะครับวันมาฆบูชาท่านจะมาสรุปไหมว่าพระสงฆ์ที่ออกไปเผยแผ่ศาสนานะให้พูด3เรื่องเป็นหลักทำดีเว้นชั่วทำใจให้ผ่องใส นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยการที่บอกว่าไม่ให้ฟังคำคนอื่นนะฟังแต่พระเจ้าอันนี้ต้องคิดพิจารณาให้ดีๆนะครับเพราะถ้าไม่ให้ฟังคำพระท่านอื่นเลยเนี่ยแล้วจะมีพระทำไมถูกไหมฮะนะเพราะนั้นก็ไปลองพิจารณาดูนะครับผมอ่านต่อเนาะ คำในคัมภีร์ อรรถกถานะครับความว่าขันตินามะอธิวาสนะขันติยายะสมันนาคโตภิกขุภัทรคโตมนสิกโรติตโตอุตตริงอปราภพาเทนะอายสมาปุณณเถโรวิยาติโอ้โหอ่านยากมากเลยนะคำแปลนะครับแปลเอาใจความเนาะคำว่าขันตินะนี่คือคำแปลของบาลีเมื่อกี้แล้วนะคำว่าขันติในมงคลข้อนี้หมายถึงอธิวาสนขันติซึ่งถ้าภิกษุมีขันติข้อนี้แล้วแม้ว่าถูกคนอื่นด่าด้วยคำด่าถึง10อย่าง โอ้มีอะไรบ้างไม่รู้นะหรือถูกข่มเหงจิตใจก็จะดำรงจิตใจของตนไว้ในฐานะที่ดีกว่าคนที่มาด่ามารังแกตนโดยที่ท่านไม่ทำความชั่วตอบเช่นท่านพระปุณณะได้ทำเป็นตัวอย่างมาแล้วนะครับการด่า10อย่างเนาะเอาหน่อยไหมขยายหน่อยนะครับหมายถึงอโกสวัตถุ10อย่างเรื่องที่คนยกขึ้นด่ากัน10ข้อโอ้พระเจ้าท่านละเอียดเนาะคือด่าว่ามึงเป็นโจรนะมึงเป็นพาลมึงเป็นคนหลงมึงเป็นวัวมึงเป็นลาเป็นอูฐเป็นสัตว์นรก แกเป็นสัตว์เดรัจฉาน คนอย่างแกไม่มีหวังจะได้ไปสวรรค์คนอย่างแกจะไปสู่ทุคติอันนี้คือคำด่าที่สมัยพุทธกาลเขาด่ากันนะครับก็คล้ายๆสมัยนี้นะไอ้โจร <laughs> ไอ้คนเลว ไอ้โง่เนี่ยคนหลงก็คือไอ้โง่ใช่ไหมแกเป็นวัวแกเป็นลาแกเป็นวัวนี่น่าจะแบบว่าไอ้ควายมั้งเนาะ ลานี่ก็น่าจะเป็นประมาณว่าไอ้เชื่องช้าอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรช้าจังวะอะไรอย่างเงี้ยเป็นอูฐคืออะไรอันนี้ผมไม่รู้อะไม่รู้จริงๆนะแกเป็นสัตว์นรกอ่ะนี้พอได้อยู่แกเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ได้อยู่ คนอย่างแกไม่หวังจะได้ไปสวรรค์ ก็เข้าใจได้อยู่นะคนอย่างแกจะไปสู่ทุคตินะคือการสาปแช่งนั่นเองนะครับนี่คือการด่า10อย่างนะครับเขาเรียกว่าอโกสวัตถุ10อย่างเนาะจากหลักฐานที่ยกมานี้แสดงให้เราทราบอย่างชัดเจนแล้วว่าขันติในมงคลข้อที่27ก็คือขันติในมงคลชีวิตเนี่ยนะไม่ใช่ขันติ ในความหมายทั่วๆไปขันติในข้อนี้เลย ในตัวมงคลสูตรนี้เลยเนาะหมายถึงขันติประเภทอาทิวาสนขันติซึ่งเป็นขันติชั้นยอดเยี่ยมแต่ก็ย่อมอมความขันติชั้นต่ำไว้ด้วยเพราะกว่าจะบำเพ็ญได้ขั้นนี้ก็ต้องผ่านขั้นต่ำมาแล้วหมายถึงว่าผ่านขันติขั้นต่ำหรือความอดทนทั่วๆไปมาแล้ว ดังนั้นปัญหาของเราจึงอยู่ที่การตีความอธิวาสนขันติ การที่จะจำกัดความลงไปว่าความอดทนอย่างไรจึงเรียกว่าอาทิวาสนขันติดูเป็นเรื่องลำบากอยู่ไม่น้อยเพราะมติในที่ต่างๆเกิดนุงนังกันชอบกลยิ่งอ่านมากก็ยิ่งจดปากกาไม่ลงเข้าตำรารู้มากยากนานเช่นบางมติก็บอกว่าอดทนต่อความหนาวความร้อนไม่ใช่อธิวาสนขันติเป็นขันติเฉยๆแต่บางมติก็ว่าใช้อธิบายคลุมไปหมดเลยแม้แต่พระรูปหนึ่งนั่งกรรมฐานจนแดดไล่มาถึงตัวไม่ลุกหนีทนแดดอยู่นั่นก็เรียกว่าอธิวาสนขันติอดทนต่อเรื่องเล็กนิดเดียวก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าไว้ขัดกันอย่างนี้แม้คำว่าอธิวาสนะที่แปลว่าอยู่ทับก็ยังสับสนอยู่เหมือนกันอ๋ออธิวาสนะอ๋อแปลว่าอยู่ทับนะอยู่ทับนะครับไม่ใช่ทับแบบทับรบรานะอยู่ทับทับแบบว่า ทับไว้อย่างเงี้ยยังสับสนอยู่เหมือนกันไม่ทราบว่าใครทับใครบางท่านว่ายกจิตของตนขึ้นเหนืออารมณ์ที่จะทนคล้ายๆกับยืนทับหัวงูไว้แต่บางท่านไม่ว่าอย่างนั้นบอกว่าให้ยกเชิดอารมณ์ที่มากระทบนั้นขึ้นไว้เหนือใจเราเสียมันจะได้ไม่ทำอะไรเราผลที่สุดเลยไม่ทราบว่าจะให้เราทับมันหรือให้มันทับเรากันแน่แต่ช่างปะไรปล่อยให้ตัวหนังสือยุ่งกันไปเราอย่ายุ่งเราหาเงื่อนเหมาะๆมาถือเป็นทางปฏิบัติก็ได้โปรดอ่านคำบาลีต่อไปนี้พยาหิเศรษฐวโจขเมธะสารัมพเหตุปนสาทิสะโยจิทะหินะสุสะวโจขเมธะเอตังขันติ อุตตมะมาหุสันโตโอ้โหกว่ากูจะรอดนะอ่านยากมากเลยนะครับหรือจะอ่านคำแปลเป็นไทยก็ได้คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าอาจารย์ท่านเอาบาลีมาเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเป็นตัว confirm นะว่าเฮ้ยฉันไม่ได้คิดเองนะ ครูบาอาจารย์นะครับ พระอรรถกถาจารย์เนี่ยท่าน จารไว้อย่างนี้นะท่านจารึกไว้อย่างนี้เนาะเพราะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องยกเอาบาลีตรงนี้มานะครับหรือจะอ่านเป็นคำแปลไทยก็ได้ว่าคนอดทนถ้อยคำของคนสูงกว่าเพราะความกลัวอดทนคำของคนเสมอกันได้เพราะแข่งดีแต่ถ้าผู้ใดในโลกนี้ทนต่อคำของคนเลวกว่าได้สัตตบุรุษกล่าวว่าความอดทนนั้นสูงสุด น่าคิดอดทนขอย้ำนิดนึงเนาะอดทนต่อถ้อยคำของคนที่สูงกว่าได้ก็เพราะความเกรงกลัว อดทนต่อคนที่เสมอกันได้ก็เพราะว่าต้องการที่จะดีใช่ไหมอดทน คนที่คำกล่าวของคนที่เลวกว่าได้นะความอดทนนั้นสูงสุดคือมันเลวกว่ามันแย่กว่าเนี่ยเราบี้ได้พูดง่ายๆเราบี้ได้แต่เราก็ อดทนไว้นะช่างมันอะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยสูงสุดแล้ว แล้วก็เชิญคำอ่านบาลีอรรถกถาต่อไปนี้มาอีกแล้วฮะตัตตะเอตังขันตินติยัญจะ เอตังชาติโคตาทีหิหีนัสสะวจนะขมังเอตังขันติอุตตมันติโปรานกะปันติตาวัฏันติ แปลว่าโอ้ยังไม่แปลเว้ยยัมปะเนตังชาติอาทีหิเศรษฐสะพาเยนะสะทิสัสสะการานุตริยลักขเนสารัมเพ อาทีนะวทัสเนนะขมนังเนสาอธิวาสนะขันตินามะโอ้โห EP นี้ บาลีเยอะหน่อยนะครับเนาะอดทนนะ เห็นไหมขันติไงต้องอดทนเนาะนี่คือคำแปลคำอธิบายที่ว่านั้นนะครับคำว่าขันติในบาลีท่อนก่อนนั้นหมายถึงความอดทนต่อถ้อยคำของคนผู้ต่ำกว่าโดยชาติตระกูลเป็นต้นบัณฑิตแต่โบราณกล่าวว่าเป็นขันติชั้นสูงสุดอันนี้คำแปล นะนี่คำแปลต่อไปนะส่วนความอดทนต่อถ้อยคำของผู้สูงศักดิ์กว่าเพราะกลัวเขาเพราะความอดทนต่อถ้อยคำของคนเสมอกันเพราะต้องการชิงไหวชิงพริบกับเขาขันติอย่างนี้ไม่เรียกว่าอธิวาสนขันติ ก็คือสรุปง่ายๆว่ามันคือการอดทนต่อคำพูดของคนที่ต่ำกว่านะอันนี้ก็คือสรุปง่ายๆอย่างนี้เนาะคำบาลีทั้งหมดนี้มีมาในคัมภีร์มังคลทีปนีภาค2หน้า347ส่วนคำแปลเป็นของข้าพเจ้าและแปลให้ท่านผู้อ่านเข้าใจความหมายของบาลีนั้นมิได้แปลตามสำนวนบาลีอย่างแปลในห้องเรียนหรือห้องสอบตกลงว่าความอดทนที่เรียกว่าอธิวาสนขันตินั้นหมายถึงความอดทนต่อการล่วงเกินของคนที่ต่ำกว่าเราเท่านั้น ในพระบาลีบทแรกที่ยกมาอ้างไว้นั้นความตอนท้ายพาดพิงไปถึงพระเถระรูปหนึ่งชื่อพระปุณณะโดยที่ท่านยกพระปุณณะขึ้นเป็นตัวอย่างว่าอดทนอย่างพระปุณณะนั่นแหละเป็นอาทิวาสนขันติเพราะฉะนั้นจะนำเรื่องพระปุณณะจากปุณโณวาทสูตรมาเล่าไว้พอเป็นแนวทางพิจารณาดังต่อไปนี้นะครับ EP นี้เนี่ยบาลีมันเยอะไปหน่อยนะครับแต่ว่าสนใจแต่เฉพาะในส่วนที่เป็นคำแปลแล้วกันนะครับเนาะก็เดี๋ยวเรื่องของพระปุณณะผู้อดทนเนี่ยนะจะมาต่อกัน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ